สบายดีพี่น้อง พบกับเฮาคือเก่า มาพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน นี่ เปิดภาพมาก็จะเห็นสาวแฟด สาวน้ำ สาวออมกินข้าวอยู่พี่น้องนี่ เบาการ สาวคูณแม่ใหญ่ มาพี่น้องมา นี่ ตำหมักถั่วแล้วก็ขั่วตั๊กแตนพี่น้อง หน่อไม้ มาพี่น้องมา ข้าวยามเช้า
กิน กิน ต้องเอง มีหาเนี่ย ถิ่มหมดแหละ
สาวกิ๊บกินนมอยู่ในอู่พี่น้อง เครื่องอู่
แต่ปอกไม่มี เราอะเป็นยังกอไผ่ก็กระบะไม่พอโตแล้วออก
มีตัวเดียว
มาไหม
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ข้าวตอนเช้า น้องนาง สบายดีป้าลุงแม่นาง หิวข้าวแล้วนี่ก็ได้ นั่งดีๆ นั่งดีๆ เออ แล้วไปนั่งไหนย่อ นั่งกับเลยล่าง มีอย่างไหม
มือบอกข้าวปะโทบ่มือบ่ได้ล้าง
เอาไม่หรอก กินเอง
ถอกรถนะ อ้าว กินแล้วอ่ะ มันน้ำตำบักถั่ว
ไป
ฟังคือแต่ตัวน้อย
เรียกอะไรออม มากิน
มากินว่าเดี๋ยวเอาไป พูดจะลอยกงไป
เดี๋ยวก็มาพูดดีๆ ได้
มันใช่ แล้วเขาว่าของคุณ
นี่
เขาใส่เกลือ
ไอ้ยังอันนี้ ทำไม
ทำไม
ทำไมยัง
มันกิน
ต่ออะไร
เพื่อนใส่ผักขะแยงของหนู ใช่ บินแล้วเห็นร้านมาขาย แบก จะไม่เอาเงินมันไปขาย แล้วเขาผู้ชายเขายังไปขาย นอน นอนลง
เมาตำถั่วไป
ครับ กล้าก็แล้ว
เอาไปเอา
ไข่ไปเลย
ได้ดอกจาน
นี่ทำไม แต่น้อยๆจับ
อืม
แม่ก็จับมา
ว่านไม่ได้ลงคลิปพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง น้องแพ้ เอาหน้า
อ๋อมันน่ะไม่ใหญ่มึงจะเอาแต่มึงคนเดียว
<laughs>
พอแล้ว น่ะ
จะคลายนาการโอ้ย
มันก็พอ
แม่แม่ แม่แม่จัด
มันมา
นำว่า
มีไม่ได้ เลย แม่แม่ก็ตัด ไข่ แม่แต่ ตัด
ว่าเขางอมไปเยอะบักว่าไม่สักแต่ลายใหญ่
นะ
เอาปล่อยออกมาแจกสุด
ตาแต่เสือ
อืมโอ้โหคือ
ได้3 โล4 โลมันเนาะ ไปช่วยมันเป็นยังวะ
แต่ดมใหญ่หนูเลย
บักใหม่เต็ม
เนี่ย ตักแค่แต่ตัวไก่
ขี่รถไปเยอะ
เนี่ยแต่ใหญ่เลย ดู
วันนั้นเขาขี่รถไปเยือง
ก็ไม่ดู
ไปเยืองมาขายเลย
ดูมือเรื่องอะไร
อืมแตนมาแตนหมูฮะแต่คือ แตนยังอยู่ในป่าใหม่เลยนะ
ตักเสือเฮ้ยตัวอะไร
อืม
ไม่ใช่นั่นหรอมัน ก็3 โลมัน
มันบินมาเลยมันบินมาเลยนะ
ไปบ่ได้เฮิงก็ได้ทั้งมัน
เอาก็
ไปเป็นยัง
ว่าอีมอม
อ๋อ
อีเสี่ยวอีคูน
เสี่ยวไป
โอ้ บักคายแกล้มฮะ
อืม ไปกับผัว
ลอยอ้อมชวนมาไปอยู่บนน้ำบ่ไป มันไกลเหรอ
อ้าวก็เลย
ชวนไปแบบพระสิเอาลูก มันไปละ เออเขานอนนำเออ
มันตอนหัว เนี่ย
พอนอนใช้มือวายเมื่อเขาไปนอน
ไม่อะ ลูกจะเพชรบางลูกบาดกันไป
เมื่อไรตำถั่ว
มึงเอามาถิ่มจะหนีเนี่ยเออลูก
ผัวมันตำก็บอกแซ่บเนาะ นี่เป็นน้ำ
มันเป็นน้ำถั่วน้อยๆ เรากินให้ เราไปเยืนเมืองเราเอาเห็ดเฟือง
เครื่อง
เห็ดเฟือง
เรื่องอะไรครับ
เรื่องเราเอาไว้ในสวนนะ เออเห็ดมันออก เมื่อนั้นเราเอาให้กับแก้วเห็ดเฟืองแล้วให้กินออมคุยกัน
บอก
บ่เรื่อยๆไปสั่ง
อัน ทำแต่ไทยมัน
แซ่บพี่น้อง
ออกเลยของโบราณเนาะ
มักถั่วกับเบิดตกแตนกับเบิดไม้กับเบิดไปคนกินแซ่บ เนาะนะ แซ่บ โอ้เจ้าเก็บเปิ่นนี่โอ้แอะแอะ
จ้ำ
นี่นะ
จ้ำเลย
จำหรอก ทำเขาอ่ะ
อาจิวาวอาจิวาว
แซ่บฮะ
อาจิวาว
เอาล่ะพี่น้องจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้ามักก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปเลยพี่น้อง